สวัสดีจากเมือง agra ประเทศ india ค่ะทุกคน ตอนนี้รชาเดินทางมาถึงเมืองที่ตั้งของทัชมาฮาลนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งสุสานแห่งความรักที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยตื่นเต้นมาก แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้มาเยือน แต่เราจะยังไม่ไปเยือนทัชมาฮาลในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไป day tour ซึ่งเราตกลงกับ ตุกตุกหรือว่า rickshaw driver เอาไว้นะคะ ก็อาจจะไปสุสานเบบี้ทัชไปตลาดไป ป้อม agra นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงดีกว่าตามมาเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาอยู่ที่ข้างในสุสาน Baby Touch นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมในเมือง agra ที่ หลาย ๆ คณะทัวร์เนี่ยชอบจะมาดูนะคะ ที่เนี่ยมีการสร้างมาก่อนที่ทัชมาฮาลอีกนะคะ เพราะฉะนั้นศิลปะต่าง ๆ เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของสมัยจักรวรรดิโมกุล ซึ่งในที่เนี่ยในเมืองนี้เรารู้สึกว่าเขามีความเป็นอิสลามเป็นมุสลิมค่อนข้างมาก ผสมปนเปกับความเป็นฮินดูที่อยู่ใน india ด้วยค่ะ น่าสนใจทีเดียว สวัสดีค่ะ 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 และในตอนช่วงที่เรามาเมื่อกี้นะคะ ก็เจอกับกลุ่มนักเรียนที่เหมือนมาทัศนศึกษากันเป็นกลุ่มแบบเด็ก ๆ เลย แล้วก็เข้ามาแบบว่าขอจับมือขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามากอดคือเหมือนกับ แต่ที่ india เนี่ยเห็นหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าเด็กๆจะเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นเลย คือเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นอะไรที่ทำให้หัวใจมันชุ่มชื่นอะไม่รู้เหมือนกันอะชอบอยู่กับเด็กมากเลย
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new.
คือเราจะเห็นได้เลยว่าการตกแต่งลวดลายผนังเนี่ยจะคล้ายๆกับศิลปะแบบแนวเปอร์เซียของชาวมุสลิมนะคะ ซึ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเอออยู่ใน india ก็ได้ feel นี้เหมือนกันคือสวยมาก แล้วรักษาสภาพค่อนข้างดีทีเดียวเลยค่ะ ซึ่งข้างในนี้นะคะก็จะมีหีบศพจำลองของเจ้าของสุสานแล้วก็ภรรยาตั้งไว้อยู่ด้วยตรงกลางนะคะ แต่ว่าของจริงเนี่ยจะอยู่ชั้นใต้ดินซึ่งไม่ได้เปิดให้เข้าชมค่ะ
ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝਾਵਾਂ ਕੀ ਨਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਲੱਗਦਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ।
และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสวนที่ชื่อว่าเมทับบักนะคะ ซึ่งเป็นอยู่อีกฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำยมุนา ซึ่งมองไปก็จะเห็นทัชมาฮาลนั่นเองค่ะสวนนี้ค่อนข้างจะนิยมมากันช่วงแบบพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรามาในช่วงกลางวันได้แหละวันนี้ ค่อนข้างจะหมอกปกคลุมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็นทัชมาฮาลได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าเราว่าที่นี่เป็นบรรยากาศที่ดีนะเงียบบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าจักรพรรดิชาจาฮานเนี่ยเป็นจุดที่เขาจะสร้างสุสานหรือว่าทัชมาฮาลของตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสุสานของคนรักของพระองค์นะคะ
ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੇ ਚੁਣ ਲਈਆਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਰਾਹਾਂ, ਤੂੰ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ।
ในส่วนนี้นะคะ ถ้าคนไทยมาจะเสียค่าเข้า 5 รูปีนะคะ 5 รูปีนะคะ ไม่มากไปกว่านั้น เพราะว่าเราเป็นหนึ่งในสมาชิกข้อตกลงที่เขาเรียกว่าบิมสเต็กนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ปี 2015 ที่ราชาเดินทางมาเนี่ย ก็ยังเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเข้า 5 รูปีนะคะ หลายๆสถานที่ใน agra หรือใน india ก็ตามเนี่ยค่ะ ถ้าคนไทยแสดงพาสปอร์ตเนี่ย ก็จะได้เข้าในราคาที่ถูกลงค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป้อมอักรานะคะ ในเมืองอักราประเทศ india นี่เอง ก็เป็นอีกหนึ่งป้อมที่มีความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองอักราแล้วก็ใน india ด้วยนะคะ ที่นี่เคยเป็นเหมือนฐานบัญชาการของจักรพรรดิโมกุลจักรวรรดิโมกุล เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะมีประวัติศาสตร์อะไรให้เราเรียนรู้บ้าง คิดว่าน่าจะมีอะไรน่าสนใจทีเดียวตามมาดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เรามาบอกกันก่อนดีกว่าว่าค่าเข้าสำหรับคนไทยเนี่ยในตอนนี้คือเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ป้อมอักราที่เมืองอักราที่ราชาจ่ายไปทั้งหมดก็คือ 60 รูปีนะคะ 50 ใบนี้กับอีก 10 เป็นเหมือน tax อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ได้โชว์พาสปอร์ตคนไทยได้ข้อตกลงเรื่องบิมสเต็กอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะ ก็คืออย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ make sure ว่าถ้ามาตอนนี้ก็น่าจะราคาประมาณนี้ค่ะที่ต้องจ่าย และข้างหลังของเราตอนนี้นะคะ ก็คือพระราชวังจาฮานกีค่ะ หรือว่าจาฮานกีมาเฮาส์นะคะ สร้างเมื่อปีคศ 1570 ค่ะ เป็นหินทรายแดงทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูกันดีกว่าค่ะ จุดสังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีโอ่งน้ำใบใหญ่เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เราอยู่ด้านในสุดของพระราชวังนะคะ ซึ่งมองออกไปก็จะเห็นวิวทัชมาฮาลพอดีเลย ส่วนตรงนี้นะคะเราก็มาถึงสวนองุ่นที่มีรูปทรงเป็นเลขาคณิต ชื่อว่าสวนอังกูลีบักนะคะ ซึ่งเหมือนเป็นสถานที่ที่ไว้ใช้พักผ่อนในสมัยก่อนของจักรพรรดิโมกุล แล้วก็ของครอบครัวค่ะ และข้างหลังราชาตรงนี้นะคะ คืออีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงที่สุดในป้อม agra ตรงนี้เลย ซึ่งเป็นจุดที่ ลูกชายของจักรพรรดิจาชาฮานหรือว่าเจ้าชายเนี่ยค่ะ จับพ่อตัวเองมาขังไว้ เพราะว่าพ่อเนี่ยอยากจะ สร้างตัวสุสานทัชมาฮาลที่เป็นสีดำขึ้นมา แต่ว่าตัวลูกชายเนี่ยก็กลัวว่าพ่อจะเอาเงินคงคลังไปใช้จ่ายกับเรื่องพวกนี้หมดก็เลยจับพ่อขังบริเวณนะคะ แต่ว่าหลังจากที่จักรพรรดิชาจาฮานสิ้นพระชนม์เขาก็เอาไปฝังไว้ที่ทัชมาฮาลเหมือนกัน นี่ก็คือปอดคร่าวๆของตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่ศิลปะวัฒนธรรมค่อนข้างจะสวยงามมาก แล้วก็ค่อนข้างประณีตคือทั้งตัวทั้งป้อมเนี่ยแหละ มันมีความเก่าแก่ มีความเรื่องราวอยู่แต่ละในจุดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจุดเนี้ยเรารู้สึกว่ามันสวยเป็นพิเศษ ที่ตรงนี้นะคะ สมัยก่อนเป็นเหมือนท้องพระโรงค่ะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเหมือน บ่อน้ำที่มีปลา แล้วก็ท่านจักรพรรดิแล้วก็พวกข้าราชการต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาตรงนี้กันเพื่อตกปลา แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นสนามหญ้าไปแล้วเรียบร้อย ส่วนตรงนี้นะคะคือจุดสุดท้ายในป้อม agra ที่เราจะได้ชมนะคะ ตรงนี้เรียกว่าดีวันอีอัมซึ่งเป็นเหมือนท้องพระโรงที่จักรพรรดิเปิดให้ประชาชนเข้ามาร้องทุกข์เข้ามาส่งเรื่องราวร้องเรียนพระองค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งจุดที่มีสถาปัตยกรรมงดงามมาก เป็นคล้ายๆกับประตูที่เหมือนกัน มันเป็นกลีบดอกไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันประณีตเนาะ แต่ว่าสมัยก่อนคงจะมีการประดิษฐ์ประดอยด้วยสิ่งของล้ำค่าที่มันแพงกว่านี้เนาะ แต่ว่าพอหลังจากที่ หมดยุคไปก็มีคนปล้นไป เพราะฉะนั้นสภาพตอนนี้ก็ถือว่า เหลืออยู่เท่าที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ